บรรยากาศหลังฝนตกครับพี่น้องเมื่อคืนฝนตกมาอย่างหนักนะครับ ตกต้อนรับ เข้าพรรษา ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ตกอยู่สามสี่เที่ยวไปเลยพี่น้องตกอย่างหนักหนักมากครับ บรรยากาศเช้าๆตอนนี้หกโมงเช้ากว่าๆครับพี่น้องบรรยากาศดีๆ ตื่นตื่นแต่เช้ามามาสูดอากาศบริสุทธิ์ครับ ช่วงอายุข้างหลังนี่ครับบ่ค่อยมีรถสัญจรมาไหน เลยได้รับอากาศบริสุทธิ์เต็มที่ครับพี่น้อง โอ้นะเสียงนกกา ทั้งนกนกนกเขานกเอี้ยงครับออกหากินกัน บรรยากาศดีมาก มื้อนี้ก็น่าสิน่าสิตกมาอีกอยู่แล้วครับอากาศเป็นครึมๆ ถึงฤดูกาลเขาแล้วนะพี่น้องเนาะถึงฤดูกาลเขาแล้ว มื้อนี้เข้าพรรษาปีหกแปดพอดีครับ ฝนรอถล่มแล้ว มาขึ้นตอนกลางคืนแต่หลังจากที่ฝนเซาตกมาเนี่ยผมมาเบิ่ง ผมมาเบิ่งแถวๆนี่แถวหญ้าเนี่ยพี่น้องน้ำขังเต็มเลยครับ วันนี้ก็ผ่านไปหลายชั่วโมงก็น้ำน้ำยุบลงไปแล้ว วันนี้จะเป็นดินร่วนครับปลูกหยังก็งาม บรรยากาศก็ดี ครับท้องฟ้า ตกอีกแน่ๆครับนี่ น้องแบ็ค แมวน้องแบ็ค มีน้องแมวมาให้เบิ่งอีกต่างหาก หลังจากที่รถชนแล้วพักพักฟื้นมาหลายเดือนแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้น้องกลับเป็นปกติแล้วครับน้องแบ็ค จอมขี้ดื้อไงจอมขี้ดื้อไง ตอนนี้ตัวใหญ่กว่าโกโก้ครับ <laughs> แมวอายุครบหนึ่งปีเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ลุงแบ็ค แมวแมวใหญ่หันไปกลหมาข้างบ้าน มาลูกมาแบ็คเอ้ยแบ็คเอ้ยแบ็ค <laughs> โดนหมาหน่อยเลยครับ หลังร้านบรรยากาศดีครับพี่น้อง มาแรงยังมาเศร้ากับผมก็มานั่ง เพิ่งบรรยากาศ นั่งเอาสายตา เอาสายตาห้อยพบแต่สีเขียวพี่น้องเบิ่งยังไปทางไหนไม่ใช่สีเขียวครับ ทั้งต้นไม้ทั้งหญ้าครับเขียวขจีเลย ช่วงหน้าฝนนี่ให้เบิ่งดีครับเขียวๆ บรรยากาศสดชื่นดี คุณ ข่ากระตะไคร้ที่ปลูกไว้ครับพี่น้อง งามนะครับ อันก็จะเป็นกองพวกกองเศษ กองเศษเอ่อต้นตะขบที่ ลุงเจ้าของที่เพิ่นเอาลงครับ จากนั้นเขาก็ผุผุพังไปตามกาลเวลา แต่ มื้องวดมื้อก่อนนะพี่น้องมื้อมื้อวันอาทิตย์มั้งครับนี่นะโอ้โห ผมบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะมื้อนั้นมันร้อนนะครับเนาะกลางวันงูสิงตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง งูสิงเลื้อยขึ้นต้นไม้ตัวบักใหญ่เลยโอ้โหเห็นแล้วสยอง ตัวส่ำแขนไปเลยครับ น่ากลัว ย้านหลายจนบ่กล้าเข้าใกล้เลยพี่น้องตัวบักใหญ่เลย ดำเมี่ยมเลยครับ มาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศชิลๆนำกันบรรยากาศหลังฝนตก บรรยากาศสดชื่นครับสูดอากาศบริสุทธิ์เต็มปอดเลยพี่น้องครับ บรรยากาศสดชื่นมาก ฟังเสียงนกเสียงกานะครับเอาธรรมชาติ สายตาก็ได้เบิ่งธรรมชาติ หูก็ได้ฟังเสียงธรรมชาติครับ ส่วนมากแถวนี้จะเป็นนกเอี้ยงเยอะพี่น้องครับ ต้นนั้นที่เขาอยู่ ยามมื้อแลงนกเอี้ยงบินเข้า บินไปนอนต้นไม้น่ะเต็มเลยครับ อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูงเลยนกเอี้ยง